ก็นำมาที่
ฮัลโหล
นิชา แม่
สวัสดีค่ะ
น้องพร้อมเปล่า
ฮะ
พร้อมไหม
ยิ่งกว่าพร้อมพร้อมมากค่ะ
นี่ก็พร้อมโอเค ไปค่ะแม่ พี่แม่มา
อ๋อ แม่จำได้สิ
ไม่ดูมือแม่อยู่นะ น้องมานี่สิน้อง
เดี๋ยวนะพี่เคโลอยู่ไหนเนาะผมเจอพี่เคโลยัง
ยังไม่เจอเลยค่ะ
เดี๋ยวเรารอ
เราเช็คอิน
นิชาเช็คอินยัง
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เช็คอินยังอ่ะ ก็พี่เคโรดิ เหมือนจะเช็คอินมาแล้วมั้งคะ
ห้ามรับฝากกระเป๋าและสิ่งของจากบุคคลแปลกหน้า
ไม่แน่ใจ
กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน ถ้าสิ่งของของท่านสูญหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์บริการทรัพย์สินสูญหาย บริเวณชั้น 6 อาคารผู้โดยสาร
พี่เมย์พี่โนยังมาไม่ถึง
ขอบคุณค่ะ
โนเขาเล่นตัว
อ๋อ
Attention please.
เขาอยู่ไหน
For security reasons, please do not accept belongings from strangers and do not leave your belongings unattended.
แม่ล้ม ล้มด้วยตัว เอง
In case of lost,
ด้วยตัว เอง
please contact Lost and Found
ไม่
คะ
Counter
ใช่มันมี สาเหตุ
on the 6th floor in the passenger terminal.
รถบัส
Thank you.
มันมีสาเหตุนะ ให้แม่ใส่กระเป๋าไว้ก่อนไหมหรือว่าผมเอาไปเลย
ได้เลยค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ลำบากมาก
แดง
ใช่แม่รู้
ก็ จะล้ม ล้มอยู่ล้มบ่อย
น่ะ
ตะกี้จะล้ม
แม่แข่งกันล้มมากเลยช่วงนี้
ใช่แข่งกันล้มมากช่วงนี้
ล้มจนกระป๋องน้ำแตกอ่ะ
หนูต้องแบบทำบ้านใหม่ให้เป็นบ้านผู้สูงอายุ
ต้องเอากระเบื้องแบบใหม่เปล่ากระเบื้องกันลื่นอ่ะ
ไม่ใช่ที่มันมีที่จับอะ
เกินไป
บันไดก็ต้องมีที่จับให้แม่แล้ว
เอารถไฟฟ้าเลย
รู้แล้ว นิชา ฝากให้กำลังใจคนที่ไปแล้วไม่ได้ไปหน่อยสิได้ไหม
คนที่อะไรนะคะ
คนที่ได้ไปแล้วไม่ได้ไป
ให้กำลังใจเหรอถ้าคนที่ไปก็สู้ๆนะคะแล้วก็วิ่งแล้วก็เก็บขยะไปด้วยกันแต่คนที่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไว้ครั้งหน้าถ้าว่างก็มาเจอยังมีอีก2 ครั้ง
โอ้โหสองครั้งเลยเหรอจริงปะ
นะ ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีพะชลบุรีพะเยา
พะเยา
ใช่ไหมเป็น3 ครั้งค่ะ
โอเคได้เลย่
ใช ก็มาคราวหลังได้ยินดีต้อนรับเสมอ
ว่าไงบ้าง
พยาวก่อน
<laughs> เออเดี๋ยวเรามีเวลาที่จะหาอะไรกินไหม
กินแล้ว
ก็อาจจะมีอ่ะนะ
ปะ
เออคือ
ตอนไหนตอนที่จะก่อนขึ้นเครื่องหรือว่า
ก่อนขึ้นเครื่องแวบๆหรือว่ามีที่นู่น
ได้หวัด
ยัง
น้องจะโหลด
ไม่รู้
ไม่รู้
ลงด้วย ใส่ข้าว ต้นกบลาวด้วย
ต้นกบยังไม่ล้าว
อ๋อยังไม่ล้าว
หมอบอกว่าถ้าไม่มีอาการ เอาอะไรนะ เราไปโหลดกระเป๋ากันไหมคะ
ไป น้องจะได้ไปหาอะไรกินที่ไหน
ของ ลูก
สู้ไหมจ๊ะ
ผมจะคาน5 โล
ได้เลยจ้ะจะคอยดูนะ บ๊ายบายเจอกันนะ
ได้เลยครับ คนไหน
นี่ไง
เฮ้ยดีใจด้วยนะครับ
ข้าว
ตั้งใจเลยนะดีใจมากๆนะครับดีใจด้วยนะ
เราเข้าเลยก็ได้นะ
เข้าเลยไหม
เข้าเลยไหมจะเข้าแล้วนะ
แล้วบุ๋มอ่ะบุ๋มบิน ไปเดียวกัน
ไปเดียวกันเหรอคะ เราเช็คอินยังคะเรียบร้อยแล้ว
ไหนเขาต้องเช็คก่อนเรา
เฟียสบอกว่าเราวิ่งริมแม่น้ำโขง เฟียสบอกว่าเราวิ่งริมแม่น้ำโขง เห็นไหม จริงเหรอ อุ้ยสวยแน่
อันนี้คนไปจริงไหมเนี่ย
วิ่งตอน sunset เหรอ
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่นิกเขา
5 โมงเย็น
จริงเหรอ
เก็บขยะ
พระอาทิตย์ตก
มันจะดีมาก
โอ้ ขอให้วันนี้ท้องฟ้าสวย
ถ้าตอนเช้าไม่ไหวนะ
ๆเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกิน
ไปน้องหิวข้าวเดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวก่อน
บ๊ายบายนะเฟียสเจอกันนะ
น้องให้ตังค์
ห้ามหวงห้ามหวง no no ผู้โดยสารไม่อ้วน
เขาไปกับเราด้วยนะ
เขาไปกับเรา
ใช่เชิญเขาสิ